สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ หลังจากหยุดพักมา2 มื้อครับมื้อนี้ครับมื้อแลงพ้อกันอยู่อำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์ครับ ตื่นแล้วครับ ทุเรียนภูเขาไฟ จากบริษัทศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นนำมาฝากครับ มีแต่หน่วยงามๆครับ จะได้เตรียมตัวเก็บของขึ้นรถครับ 200 กว่าโล ถึงอำเภอยางตลาด อีก3 มื้อ4 มื้อก็สิได้เข้ากรุงเทพอีกรอบหนึ่งครับ อากาศร้อนครับมื้อนี้แดดจัด มื้อแลงพ้อกันครับ ที่ว่าการอำเภอยางตลาด
มันโทษเจ้าคือว่าสิไปซื้อ
ล้างรถเรียบร้อยครับ
บ่ทันได้ไปอยู่ไสกันอยู่
เตรียมพร้อม
ว่าไปซื้อ
จะออกเดินทางประมาณบ่าย 3 โมงครับ ประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงครับบ่เกิน4 ชั่วโมง
ท่านบ่าวโทน
เมื่อไหร่ท่านจะไปซื้อ หืม
รับออเดอร์ก่อน
สำหรับเสื้อก็ผู้ใดอยากได้เสื้อก็ทักเข้ามาเรื่อยๆครับ
เออเดี๋ยว
มีให้เลือกหลายสีหลายเบอร์ครับ ทักสอบถามได้ครับ
เพจไปแชร์อันนั้นให้หน่อยเด้อแชร์โพสต์ในเพจของรัตนาพรแบรนด์ให้หน่อยตัวที่สั่งจองเป็นเซตน่ะนะ
ทางไม่เตาบ่มีบ่
โพสต์ไว้แล้วโพสต์เปิดจองแล้วตอนนี้เซตละ999 บาท
ห้องข้างไม่เตาบ่มี
ตอนนี้โพสต์ไว้
เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งทางเพจนำครับ รายละเอียด
บอกให้ไปอยู่น้ำห้องตะบักกว้าง
ช่วยกันหามันก็บ่เสียเงินหลาย
เออ
เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังบ้านครับ ช่างกำลังเร่งครับ ไปรอบนี้ก็ ออกจากยางตลาดก็ไปต่ออำเภอปะคำครับ ปะคำ ลำปลายมาศ แล้วก็อำเภอเกษตรวิสัยครับ เกษตรวิสัยแล้วก็เป็นมื้อเดินทางมื้อหนึ่งเข้ากรุงเทพ เข้ากรุงเทพอีกรอบหนึ่งครับ เดินทางสู้ต่อไปสำหรับทีมงานรถตู้ครับ มื้อนี้อากาศร้อนหลายครับ เปิดน้ำใส่หลังคาครับ สิได้เย็น พักผ่อนเต็มที่ครับ 2 มื้อ อีกบ่จักเดือนก็สิปิดฤดูกาลแล้วครับ ปลายเดือนมิถุนา จากหน้าฝนฮอดหน้าหนาวเข้าหน้าร้อน ก็สิเข้าหน้าฝนอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งก็ส่ำพี่น้องให้มาลัยล่ะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ โด อ้าว มาแล้ว โด หนีจากโดอีกแล้ว โดคิดฮอดอีกแล้วนี่ ไปเล่นน้ำไป ไป ไปเล่นน้ำ ไป อ้าย มาเบียดหยัง ฝากพี่น้องติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ บางคนก็อาจสิเข้ามาเบิ่งแต่ว่าบ่ทันได้กดติดตามครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับสิได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บางทีก็อาจสิบ่ได้ถ่ายหลายคลิปคือช่องอื่นครับ พี่น้องก็ช่วยเบิ่งแหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศร้อนอีหลีครับมื้อนี้ ประมาณบ่าย 3 โมงครับสิออกเดินทาง พี่น้อง FC ทางกาฬสินธุ์ก็มื้อแลงอย่าพลาดครับ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เก็บของใส่รถอยู่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอให้พ่อๆแม่ FC ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ